ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นสามท่า Cardio โยคะ เราไปเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ช่วยการทำงานของ การเต้นของหัวใจให้ได้ทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากท่า Downward Facing Dog นะคะ หายใจเข้า หายใจออกงอเข่า ขวาหาศอกซ้าย หายใจเข้า Downward Facing Dog หายใจออก ยกเข่าซ้ายหา ศอกขวา สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ ท่านี้ทำสัก ห้าครั้งถึงสิบครั้งต่อหนึ่งเซตนะคะ เท่าที่ร่างกายไหวนะคะ ท่านี้จะได้หน้าท้องและ และหน้าขาและลำตัวด้วยนะคะ ค้างอยู่ในท่า Downward Facing Dog สักครู่นะคะ เพื่อเป็นการ slow down เป็นการวอร์มก่อนนะคะ พยายามดันสะโพกขึ้นหาเพดานนะคะ Downward Facing Dog นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาวค่ะ วางเข่าลงค่ะ และ นั่งทับส้นเท้าเป็นชายโพสค่ะ บางคนกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงค่อยๆฝึกค่อยๆทำนะคะ ต้องฟังเสียงร่างกายของร่างกายของตัวเองนะคะ ว่าไหวแค่ไหนนะคะ ค่อยๆยกตัวขึ้นมาค่ะ อยู่ในท่าคลานนะคะ แล้วก้าวเท้าขวาขึ้นมาด้านหน้าค่ะ ยกตัวขึ้น ให้ขาตั้งฉากนะคะ ข้อเท้ากับเข่าตรงกันนะคะ หัวเข่ากับสะโพกก็ตรงกัน โอเคนะคะ เป็นท่าง่ายๆนะคะ ทำได้ทุกคนนะคะ มาฝึกกัน ได้ทั้งการยืดและได้ กล้ามเนื้อขาค่ะ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกกดสะโพกลงแล้วยกแขนขึ้นยืดยกอกไปด้านหน้าเยอะๆหายใจเข้ากลับมาค่ะ หายใจออกไปสอง หายใจเข้า หายใจออกสาม หายใจเข้า หายใจออกสี่ หายใจเข้า หายใจออกห้า เปลี่ยนข้างค่ะ เอาขาซ้ายมาไว้ด้านหน้านะคะ ยกตัวขึ้นมา เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะคะเปลี่ยนข้างเฉยๆยกแขนขึ้นยืดอกไปด้านหน้ายืดหน้าขาไปด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกยกขึ้น สอง สาม สี่ ห้า กลับมาตรงกลางค่ะ นั่ง ทับส้นเท้าอีกรอบนะคะเป็นเราเออเป็นท่าหมอบคลานอีกครั้งนึงนะคะ ก็ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ อยู่ในท่าโต๊ะใช่ไหมคะเราจะต่อด้วยท่าแพลงค้างไว้สิบวินะคะ เกร็งท้องเยอะๆนะคะไม่ยกสะโพกขึ้นนะคะ ให้ลำตัวเป็นเส้นตรงนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางครับ เป็นยังไงกันบ้างคะสามท่าง่ายๆไปลองฝึกกันดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ